สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า มาเวลคะ
มาเบล
สวัสดีจ้าเมลีจ้า
มาเวลสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีก่อนค่ะ นู่นนะดูกล้องด้วยนะคะบอกชื่อด้วยและแนะนำชื่อด้วยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเวลค่ะว่าเธอลูกอันนั้นไหว้พระแล้วเลย
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ๊ะวันนี้ก็เลิกงานกลับมานะจ๊ะ
เอาวันนี้ไม่เก่งเลยทุกทีเหมือนนั่นเนี่ย
วันนี้เมลี่เตรียมทำกับข้าวไว้รอเลยเลยจ้ะนี่นะ
เห็นไม่มีอะไรเห็นตรงนั้นมากนะจ๊ะ
มีอะไรน้องแก้ม
มีผักต้มค่ะปลาทอดค่ะน้ำพริกเจ็บผักค่ะผักสดค่ะผักผักบุ้งค่ะ
จ้า
แตงโมค่ะไว้ช่วยกินเวลากินพริกเผ็ดค่ะ
เอ อจ้า
เอาไม่ชวนมากินด้วยนี่นะ
มากินข้าวน้องแก้มนะจ้า
กินแตงโมกินแตงโมกินแตงโม
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้านี่
เออกินแตงโมกินแตงโมไปด้วย
อร่อย
อืมอร่อยเขากินแตะเขาได้ลูกเขากินแตะเขาได้
อาช่วงนี้ว่านี่ชอบสนเลย
กินเลย กินแตงโมก็เขาก็ได้ลูกถ้าหนูชอบ
สวัสดีจ้า
ถ้าหนูชอบนะจ๊ะ
พักอันเนี้ยของโปรดหนูเอ้ย
อืม
เขาเรียกผักอะไรคะ
เอาเลยเอาเลย
ผักอะไรเอ่ยของโปรดแต่ไม่รู้ชื่อ
ของโปรดแต่ไม่รู้นี่
เอาแล้ว
ชะอมค่ะ
แต่วันนี้พี่โยก็ไปทำงานมา <laughs> จักไม่รู้สึกว่าเหนื่อยๆเพลียๆยังไงไม่รู้นะจ๊ะนี่
เขาเรียก
เดี๋ยวจะแบบ
นี่นี่ลูกใส่นี่นี่ลูก
ชะอม
เมื่อคืนนี้ก็อาจจะนอนดึกได้จ้ะเพราะว่าไปช่วยพี่โจกับเพื่อนจัดดอกไม้ก็กลับมาดึกหน่อยนะจ๊ะ
ใส่นี่เออ อดนอนน่ะแล้ว
เขาเรียกชะอมค่ะ
จะอมค่ะนี่ อันนี้มะละสด
เราเรียกแตงโม
เลยเหมือนหมด
ค่ะ
ค่ะ
พลังงานไปยังไงไม่รู้นะจ๊ะนี่
เราเรียกแตงโมค่ะ
เป็นเหนื่อยๆเพราะปัน อันนี้
แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานอีกนะจ๊ะ
ยอดมะระสุด ยอดมะระสุด มาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกันจ้ะ
ก็
อร่อย
วันพรุ่งนี้พี่โยก็ยังต้องอยู่เวรบ่ายเดี๋ยวจะเป็นเวรปกตินี่เลยนะจ๊ะ
อร่อย อร่อย
เลิกสองทุ่ม
วันไหนนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
หนูหนูหนูรับก่อน
ปลาเค็มปลา
รับตั้งแต่หนึ่งทุ่มเลย
จ้า
ปลา
เพราะเดี๋ยวนี้หนูนอนง่าย
เค็ม ปลาไม่เค็ม
เอาเขาต้องใส่เกลือด้วยเองลูกปลาหนูก็กินแต่เขาตัวหนูไปกินปลาเฉยๆก็เค็มเองลูก
ก็ วันศุกร์ก็
อยากกินข้าวปลา
อาจจะได้ไปกิน
กินเลยกินเลยเออไม่กินก็เอา
เลี้ยงที่ว่า
อยากกินข้าวเปล่า
มีป้าที่ว่าทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแกลาออกนะจ๊ะแกก็เลยจัดเลี้ยงส่งอะไรอย่างงี้จ้ะก็คือ แกก็ลาออกไปเฉยๆเนี่ยจ้ะแต่ว่าแกก็อายุเยอะแล้วนะจ๊ะ
แซ่บแซ่บ
แตบแตบนี่ เอาแตงอีกไหมล่ะชอบอยู่แล้วน่ะเอาแตงใส่
สมัยแฟน
เอาแข็ง
เลย
โอ้
เกลียด
โอเค
อยากเอาแข็ง
เอาไหมลูก เอาอะไรป่ะ
อันนี้เป็นพัดทับปุงอะไรไทยชอน
เอาแข็ง
โอ้
อยากจะพี่เยอะเลย พอดี
เออเออเออกัดเอาลูกกัดทางเนื้อเลยนะ
ทำเป็นต้นยาวเลยนะจ๊ะ
พักทางยอด
กัดทางยอดนะจ๊ะ
อะไร เอาอะไรคะ
จะกินแต่ผัก
อ๋อหิวนี่ยาโอ้แม่ยังไง
มันต้องถือไว้
อืม
หนูจะกินแต่ผักหนูไม่กินข้าวละหนูเห็นของเปิดแล้วจะเมิดก่อน
เก่งอืม
อืม
ผักต้มนี่ก็จะเป็นผักชะอมนะจ๊ะผักชะอมแล้วก็ดอกแคนะจ๊ะนี่
แตงโมอร่อยจัง
วันนี้อาหารต้มมีแต่พักกันนั่นแหละจ้ะวันนี้
ลืมเอาดอกแคนามาให้
เยอะเหรอคะ
ยาย ยายไว้เอามาให้
นี่ลองแกงกะทินะดอกแค่
เห็นตอนกระบาดนานๆเลยตอนเช้าเนี่ยดวง
เออดอกขาวคู่เลย
ก็นั่นแหละยายรวยเก็บไปนั่นแหละมากำหนึ่งแก้มก็จะคูให้ตุ่มให้อะ
ให้เอามาให้ยายต้มอือหือ
หนูเคยกินยังนะลูกมัน
ไม่ค่อยเลย
มันออกขมหนูน่ะกินไม่ได้แน่นอนเลยเนี่ย
ผมปลาเล่มปลาเล่ม
มันก็ต้องกินกับน้ำพริกอ่ะ อันนี้ใช้น้ำพริกยี่หม่อมไหมอ่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
พริกเจ้าเดิม
แตงโมอร่อยจังเลย
อะไรคะ
แตงโมอร่อยจังเลย
เออก็แตงโมเลยจะยิบมาให้น้องก็สองกินพอลูกกินแต่แตงกัวบอกแตงโมเลยจังเลย
นี่จ้ะกับข้าวบ้านพี่โยก็ง่ายๆธรรมดาอย่างนี้นะจ๊ะมีผักมี
โอ้ยแกะ
อื
อืม
ดอก
ม
อะไรดอกแคพวกอย่างนี้ก็เอามาต้มมาจิ้มมาแกงอย่างนี้นะจ๊ะ
แตงกวาค่ะ แตงกวา
กินง่ายๆนะจ๊ะก็จะมีแบบว่า
ดอกแค่มันหน่อยเลยเอามาต้มจ้ะ
แตงโมดีกว่า
แตงกวาแตงกวา
แตงกวา
อืม
เฮ้ยดีเลยลูก
อาจารย์ว่าเอาวางไว้ตรงนี้
ก็มีจะหน่อยครั้งละที่อาจจะได้ซื้อกับพงกับข้าวอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
เอาวางไว้ด้วยวางเลยไหม
แตงกวาเขาหวานนะลูก
ใส่ก๋วยเตี๋ยวมาละมาให้
ยายวางทับแตงกวาหนู
มา อืมกินได้ลูกหวานดีเนี่ย มันหวานนั่น
ใคร ใครทำลายแตงกวาของหนู
อร่อยหนูกินเองนะจ๊ะ
ใส่วันนี้แม่ดีเห็นพี่โยหมด <laughs> หมดแรงจะติดทำกับข้าวแต่วันเลยนะจ๊ะวันนี้
หวานหวานทำทำมันคือมันจะตกไป
ตัดอ้อยที่แรกว่าจะให้ไปวันนี้เลยให้หยุดก่อนฝนไม่ตกมาขึ้นฝนนั้นตกแรงไงให้ไปตัดต่อยไม่ไปอ่ะ
เออ
วันนี้แม่ต้องไปเนี่ย
เออไม่ได้หยุดต่อยค่ะแม่โจจ้ารอก่อน
ต้องบ้านเองมันไม่เห็นตุกเหรอทำไมไปตุกตรงนั้น
โรงพยาบาลเขาเล่น
แม่วนาซีพีนะไปเช้าน้ำยังไม่ละขังทางเลย
อืม ไปเดินไปฝนไป
ยัมมี่ หนูกินแตงอะกินผักตาม
อะไรเนี่ยลูกดูนางก็รออะไร
เฮ้ยกินเขาเลยคะ
นั่นคนหน่อย
มันจะกินตาม
คนหน่อยจะหวังกินแต่แตงนะนั่นน่ะหนูกินเขาด้วยลูก
มันกินตามหนูเลย
อืม
อะไร
เพื่อเบิ่งเป็นมดตัวน่ะเด้อ
ใครกินมาอะไรเมื่อก่อน
ปลาเต้าหู้ไหมของโปรดหนูอีกเหรอ
มา เธอเจอของโปรดอันดับพักแล้ว
ของโปรดเป็นบางวัน
โอ้
เอานี่ก็ได้จอด
หนูก็รู้ว่าหนูกินหมดเลยเนี่ยหนูไม่ค่อยกินหนูกินคนเดียว
เขากินเหลือแต่ว่าเข้าหลายอย่างอ่ะโอ้ไปกินข้าวเก่งเลยแล้วรัว
หนูกินผักเธอชอบกินอันเนี้ย
อืมรัวรัวรัว
จะพักต้มพักลวกกินคำใหญ่ๆเนี่ยอร่อยด้วยจ้ะนี่
น้ำตำปากเถอะ
พ่อไม่อยากกินข้าว
อะไรมาเลย
ไม่อยากกินข้าว
รู้แล้วว่าอยากกินอะไรน่ะ
อืม
ก็กินแตงโมเฉยๆ
พอนั่งมองมันอร่อยเนาะ
มันอร่อยแต่แม่ไม่ค่อยให้หนูกินน่ะเด้เนาะตัวหนูจะ
ไม่สบายเวลาใครกัดเหรอมาใส่ลูกกิน
นั่นเด้ น่ะกินคนเดียวเนาะมาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวจิ้มผักกับแมลี่จ้ะนี่
มากินผักต้มกระดูกแย่งเลยจ้า
ถึงหนูอยากกินดอกแคน่ะหนูกินอันนี้ดูก่อน
กินให้ดูก่อน
อืม
รสชาติเดียวกัน
เออมันกินได้ไหม
อืม
กินให้หมดกินดอกตุ่มดิ
อืมอะไรอยากกิน
อืม
นั่นนะอย่าเดิน
อืมเพิ่แป๊บเดียว
ในห้องเหรอให้เมื่อบาทนะ
แต่ว่ามาว่านี่ตอน
ดูแม่นะ แม่ดูนะคะ
เพื่อพี่โยกับเพื่อนจัดดอกไม้เสร็จแล้วจ้ะลมฝนเตรียมมาจะพากันใจหายโจ้จ้ะ
ดู แม่ดู
แตงโมอร่อยจังเลยแตงโมอร่อยจังเลย
แม่รู้รู้ว่า แตงกวา
โอ้อร่อยจัง
แต่ว่าก็ดีนะจ้ะ
ดู
เลย
ไม่มีฝนไม่มีลมไม่มีแรงเอ้ยลมไม่แรงอะไรนะจ้ะก็เลย
แตงโมอร่อยจังเลย
ดอกไม้จัดไปก็เลยยังอยู่ดีอยู่นะจ๊ะ
อยากกินน้ำอยากกินน้ำอยากกินน้ำ
แม่แม่ว่าแต่จะพายุน่ะเสียงมันดังมาวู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 ใจหายหมดเลย
ประจัดก็ไหน
อยากกินน้ำอ่ะ
ว่ามันจะหอบหลังคาแม่รีไปน่ะจ้ะ
อ่ะ
นี่ก็เสีย
มีแกอยากกินน้ำ
แม่ยังนั่นเลย แต่มัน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 ลมอยู่ผักเดียวแต่ทีนี้มันก็หายไป
ต้นแค่ก็บ้านกิ่งฉีกหักขับขอกหมูเลย
แล้วถนน
เนี้ยก็หมูไม่ฮะ
อืมดีแค่ปลายมันโดน
แตงโมอร่อยจังเลยแตงโมอร่อยจังเลย
แตงกวา
อ๋อพูดผิดพูดผิด
อืมทำไมมืดแล้วอ่ะ
อืมก็เหมือน
เราเหลืออีกการเดียวหายหมดเลย
หาไม่กิน อือหือ
แล้วใครเอาแต่ไม่ดูหรอก
นี่ไง
อือหือ
ไอ้โชคชีจุนเนี่ย
ไหน
หลักฐานคาตาเอาเฉอะพึ่งบ้างหนูหลักฐานคาตาจะรอดูว่าใครเอาไป
ดูดูใครจ่องคนอื่นแต่ถ้าว่ามันจ่องอะไรแต่ป่าแล้วเนาะ
จะจ้องจะป้า
เราเจอคนอื่นกินละกิน
แม่
แม่ก็ยายกินละ
แม่กินแล้วนี่มันจะจ้องไหวป้าคนเดียว นั่นไง เห็นแล้วหลักฐานคาตาเลย
ไม่กินใช่ไหมเขา
อ๋อใส่กันหนูนู่น
พี่เดแตงโม
อืม
อืมบอกว่าห้องถามเลย
ไม่ไม่ลูกให้น้อง
พอแล้วไม่ต้องกินเยอะหรอก
เอาให้น้องจักสองอันอันนู้นมันต้องเอาใหญ่เอามันน้อยนะลูก
เอาหน่อย
เดี๋ยวน้องจะมันแม่เขาไม่ค่อยให้กินหรอก
แตงโมอีกแล้ว
นี่นะ
แม่เขาไม่ค่อยให้กินแตงโม
อื ม อืมแม่แม่กินนั่นนี่เห็นดู
นิดหน่อยก็แตงโมไปเนาะ
อืม
เด็ก เด็กนะโม
กินได้กิน
อะไรจ้ะนี่
ไปอยู่
อืมกินจมูกแตงโมแน่เลยดิ
อืม
กินของขมค่ะนี่
เลียปาก
เมนูผักบุ้งนี่ทำอะไรกินก็อร่อยจ้ะผัดก็อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะจ๊ะนี่
ต้มก็อร่อยค่ะ
น้ำจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะจ๊ะ
กินสดๆก็อร่อยค่ะ
มันตำส้มเดี๋ยวลูกมันก็อร่อยแต่สด
เอาเอาเอาผักบุ้งไอ้ตำส้มส้มตำผักบุ้ง
จบละ
พักดอกแค่ก็ออกดอกไว้ไว้
อะไร
เจ้าบ้านไหนหมูนี่แหละ
แต่ว่าได้กินข้าวไหวก็ดีแต่เวลานั้นพี่โยก็จะได้อาบน้ำพักผ่อนนอนตะวันกันนะจ๊ะ
เอาไปเอาไป
ตากมันก็ไม่รีก็ไม่เป็นตาจะตากก็จะเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดโอ้ยขนออกขนเข่าสิจ้ะยังไม่แห้งจักทีเลย
แตงโมอร่อยจังเลย แตงโมอร่อยจังเลยแตงโมอร่อยจังเลย
วันนี้น้องสาวก็ไปหาเขาเจ้า
แตงโมอร่อยจังเลย
นึงก็หลายๆเลยจังว่า
หนูอยากกินแต่โมมันอร่อย
แตง แตงโมอร่อยจังเลยอยากกินแตงโมแต่ว่าไม่อยากกินแตงโมแต่ว่ากิน
โอค่ะ
น้องขอแตงโมเพิ่ม
พอแล้วค่ะน้องไม่สบาย
หลายชิ้นเดียวหลายชิ้นเดี๋ยวหนู
ตอนคืนเลยจะลำบาก
น้องกินน้องค่อยจะเป็นไข้
แม่หนูมาก่อยให้กินจังโมเยอะลูก
หนูกินค่อยจะมีเสลด
อืม
อืมคัน แม่จะโดนแผลหนู อุ้ย อุ้ย
แตงโมโอ้ยอะไรโปะอะไรโปะดังน่ะ
กระเป๋าหนูคอยใส่กางเกงให้หนู
น้องพูกนู่นนะลูก
เฮ้ย
น้องแก้มน้อง
แม่ใส่หนุ่มเก่งแต่เก็บออก
เอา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 
แม่ไม่เคยหยิบกางเกงหนูอ่ะ
เดี๋ยวว่ามันเยอะจริง
แต่มันไม่เพื่อนอะไร
ใส่พริกใส่พริกหนูบอกใส่พริกให้ใส่ให้ดิ
แม่นะ
ใส่เองเธอโรงเรียนมาใส่เองเธอ
แม่มือ
แม่หนูใจเองหนูใจเองเถอะ
กินอะไรล่ะ
จะไปอย่างนี้ไปโรงเรียนตลอดวันมันก็ไม่ใช่นะ
เห็นแตงโมที่มันอยู่กับเปลือก
อืมอืมอืมพอแล้ว พอแล้ว
เออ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 
พอดี น้องกินแตงโมได้ไม่เยอะนะจ๊ะพอดีแม่ คือเวลากินเราชอบแบบว่าจะอ้วกหรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะคือไม่สบายนะจ๊ะเอาง่ายๆเลยพี่โยก็เลยไม่อยากให้กินเยอะนะจ๊ะไม่ได้แบบหวงนะจ๊ะแต่ว่า
ไม่สบาย แล้วแม่หนูจะดุนะ
เพราะว่าแม่เขาตั้งมาว่าไม่ให้มาเวลกินแตงโมเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
แต่หนูกินเท่าไรก็ได้แม่สบายแต่
เจ็บปะ
อืม
แม่ก็ต้อง
หนูเรื่องกินอะไรเรื่องที่ว่าไม่สบายเนี่ยกินอะไรแล้วไม่สบาย
อืม สงสัยจะหมดเลยได้จ้ะในชุดนี้มันติดช้อนมาได้จ้ะพี่โยไม่ได้ตั้งใจเอาหมดเฉย
ข้างนู่นตาหนูเอาเมดข้างนี้พี่โฉกตาพี่โฉกเอาเมด
ๆของโปรดป่าเนาะ
มาเอาอ่ะหนูบอกว่ายังยังไปถูกก็ไม่บอกว่าต้องสองคน
ครับแตงโมอร่อยจังเลยแตงโมอร่อย
นี่ก็ได้แต่ตังโมดไว้จังเลยอยู่นี่แหละก็บอกว่าหนูกินเยอะไม่ได้
ยาค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็ดู
แม่อย่าไม่ให้หนูกินเลยมั้งนี่ยายยายเอ่อป่านชกให้กินนะนี่
ไม่ไม่ได้หรอก
แม่
อ่
อืม
หนูอยากกินหนูก็ว่าแม่ไม่ดูอันนี้
า
แม่ไม่ดูหนูจะมาดูพวกเนาะ
หาแม่ ว้ายยุงกัด
เดี๋ยวจะมาดูป่าป่าป่าให้กินนี่แก
ใครให้มาเร็วกินแตงโมอะ
หนูก็ไม่ยอมรับนะว่าหนูกินหนูก็จะต้องบอกปาลีนั่นแหละให้หนูกิน
ไปดิ
ใช่ไหม
หนูชอบพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ ก็เลยบอก
อ่า
ไปเรียกว่าไหนหนูกินหนูไม่ได้อยากกิน
ใช่จะต้องพูดแบบนั้นแหละน้องเวลชอบพูดแบบนั้นแหละ
ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้หนูเป็นใครได้
อืม
อืม
ละคุยละคุย
ยกเว้น
เดี๋ยวก็ไปตากแดดมากก็โตโมอีกยังจะไปตากแดดตัดอ้อย
ก็อยู่แต่ก็หลดก็เป๋
พ่อไปตัดหรือไปแค่ไปขับรถนั่น
เอ๊ะไปอะ
ขับรถไปเฉย
กินกินแต้งโม
โอ
ค่ะ
ไม่มีไอจุด
ไม่ใช่ไม่ใช่หรออ
แม่หืนูจะดุขับรถแล้ว
ม
ขับรถแล้ว เห็นดอกว่าเช้านี่แม่เห็นแต่งานก็ไม่รู้ดอกว่าไปขับรถเดียว
ไม่อยากกินแตงโมอยากกินแตงโมพี่แก้ม
ไปครับเด็กสองวัน
อย่าด่วนหักโหมอะไรล่ะหักสั้นหรอก
ต้องต้องใช้แขนใช้ขาเดี๋ยวดิ
ดูแล้วมันเดินได้แล้วล่ะเพราะ
เร็วเร็วเร็ว
เหมือนก่อนมันเหมือนเขาที่ตัวดีๆก่อน
ไม่ไม่ต้องแบบนี้เร็ว
เดี๋ยวมันเสื่อมอะไรแล้วก็ไปผ่าตัดกลับ
อุ้ย พักก็หมดจานหมดจานเลยเนาะนี่
ไม่ไหว
หมดทุกอย่างจ้ะวันนี้ผักต้มผักลวกแล้วก็ผัดผักเนี่ย
พักต้มพักอยู่แต่พักอันนี้แหละจ้ะนี่พักตดนี่
ยกเว้น
อันผักสดนี่ยอดมาละนะจ๊ะซึ่งพี่โยกินไม่เป็นนะจ๊ะเพราะมันขม
แตงโม ป่า เนี่ยป๋าหยอดมาละค่ะ
ยิ่งอร่อยแค่
กินปลาหยอดมาละไหมเบล
อะนี่ อันนี้อร่อยกินไหมนี่
อืม
อันนี้อร่อยอีกแล้วเอาละจากคลิปนี้จะไปแค่นี้จากกับพามานั่งกินข้าวก็พักตุ่มพักลวกนะจ๊ะแล้วก็ปลาทอด
แตงละ
วันนี้พี่โยก็ <laughs> อาจจะดูเหนื่อยๆดูหมดพลังนะจ๊ะนี่
อืม
อืม
อาจจะพูดไปเยอะเหมือนทุกที่นะจ๊ะ
อย่า
พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เจ็บ
กระตุ้น
เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ
สวัสดี FC
จะใส่กางเกงเหมือนเอลซ่าเลย
พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้
ใส่
สวัส
า
กางเกง
ดีค่ะสวัสดีเบล
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า